เราพูดถึง เรื่องราวของนางงาม nicaragua ไปแล้ว แต่ว่าเราพยายามจะให้เห็นว่า เผด็จการ ขวาจัดกับเผด็จการซ้ายจัดนี่ เผด็จการขวาจัดนี่ มาล้าหลังกว่าเผด็จการซ้ายจัดอีกนะแต่เนื้อเนื้อหาคล้ายกันแต่ว่าฐานการจัดการ ไม่เหมือนกัน ฐานการจัดการของฝ่ายเผด็จการซ้ายจัดนี่เขามีฐานมวลชนมาก่อนแล้วเขาผ่านการต่อสู้ ร่วมกันกับประชาชน วันนี้เรามาคุยเรื่อง ไปรัสเซียระวังจะซวย <laughs> วันนี้ เรื่องราวในรัสเซียก็อธิบาย นะครับ ว่า จริงๆวันนี้ปูติน ถ้าทำได้นะครับอาจจะออกกฎหมายห้ามวิจารณ์ปูตินเลยก็ว่าได้ แต่ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้มันคล้ายๆกับกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองบ้านเรา เพียงแต่ว่า หนึ่งหนึ่งสองบ้านเรานี้ ห้ามวิจารณ์บุคคล คือตัวประมุขรัฐ ก็คือกษัตริย์ ปูตินก็เป็นประมุขรัฐทำไมออกกฎหมายวิจารณ์ห้ามวิจารณ์ปูตินไม่ได้ เขาออกมาปูตินก็พัง เพราะว่า โลกที่มันพัฒนาไปแล้วเนี่ยการวิจารณ์บุคคลผู้นำรัฐที่กินภาษี อยู่ได้ด้วยภาษีของประชาชนเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานหมดแล้ว ดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบระหว่าง จะเป็นเผด็จการซ้ายจัดเผด็จการขวาจัดหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ขวาจัดหรือเผด็จการทหารเผด็จการโบราณของไทยเนี่ย ยังอยู่ในขั้น ล้าหลัง กว่า ของ รัสเซีย แต่รัสเซียก็พยายามจะสร้างกฎหมายคล้ายๆกันขึ้นมานะครับคือเรื่องกฎหมายของความจงรักภักดี เออ แล้วใช้กับใครไม่ใช้ ใช้กับประชาชนแล้วยังใช้กับนักท่องเที่ยวด้วยครับ ดังนั้นใครไปเที่ยวรัสเซียต้องเขียนข้อตกลงนี้นะครับ อาการอย่างนี้เป็นยังไงครับ อาการของ ปูตินอย่างนี้ ถ้ามองในแง่ของ สงครามยูเครนนี่ วันนี้เราอาจจะบอกความแพ้ชนะไม่ได้ แต่รู้อาการแล้วว่า ไอ้ที่เหนื่อยก็คือคนที่รบโดยตรงก็คือรัสเซีย ที่ รบกับยูเครนแล้วกินยูเครนไม่ลง ว่ากันตรงๆไอ้ที่กินไม่ลงนี่ครับเพราะว่า ยูเครนนี่ เล่น เงี่ยงงา อยู่ข้างหลังมีคนหนุนหลัง นะครับ แต่เอาละจะว่ายังไงก็ตามทีแต่รัสเซียต้องเล่นเล่นบทนี้เอง ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน ดังนั้นเรื่องอย่างนี้ถ้ามองในแง่ของการท่องเที่ยว ถ้าเมืองไทยจะมีกฎหมาย ออกกฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง ให้นักท่องเที่ยวมาลงนาม ก่อนจะเข้ามาต้องเซ็นสัญญาข้อตกลง เรื่องหนึ่งหนึ่งสองก่อนเนี่ยผมว่าไม่มีใครมาแน่ ดังนั้นวันนี้รัสเซียคงไม่สนใจเรื่องนี้แล้วครับ ไม่สนใจว่า ว่าใครจะมายังไง นะฮะ ไม่สนใจ นักท่องเที่ยวก็ต้องลงนามใน ข้อตกลงว่าด้วยความภักดีอ้าว เฮ้ย ถ้ามองจากผิวเผินนี่แล้วนักท่องเที่ยวไม่ไปเกี่ยวกับความภักดียังไงเดี๋ยวเรามาดูข่าวกันหน่อย นะครับ ดังนั้น คำถามวันนี้ที่ถามท่านเนี่ย มันมีมุมมองอย่างหนึ่งในเรื่องของการท่องเที่ยวแต่นี่ที่ผมถามนี่ผมเจาะไปที่ว่า อาการเป็นอาการปูตินเป็นยังไงอาการปูตินเป็นยังไงออกกฎหมายคล้ายหนึ่งหนึ่งสองแต่เข้มกว่า คนมาเที่ยวต้องทำข้อตกลงความภักดีหนึ่งปูตินอาการหนัก ในสงครามยูเครน สองไม่บอกอาการอะไรเลยของปูตินอันนี้ก็ท่าน ผมอยากให้ท่านได้แสดงความคิดเห็นเพราะว่าเพราะว่า ถ้าเรา คิดเรื่องต่างประเทศมองให้กว้างออกไปเนี่ยก็จะทำให้เรามองปัญหาการเมืองภายในของเราได้แจ่มชัดมากขึ้น นะครับ ภาพปูตินภาพนี้รู้สึกน่าจะเศร้าๆหน่อยนะ <laughs> มาดูข่าวครับวันนี้มีข่าวประหลาดประหลาดสองเรื่องที่ผมว่า อีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจมาก เรื่องการวางยาพิษ รู้สึกว่ารัสเซียนี่มีชื่อเสียง ชื่อเสียชื่อเสียในเรื่องนี้มากนะครับวันนี้ยูเครน ก็กล่าวหาว่ารัสเซียนี่ วางยาพิษ ภรรยาของ เอ่อหัวหน้าสายลับ ของยูเครนครับเอามาดูเรื่องแรกก่อน ถ้าท่านจะดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่นะครับ ข่าวนี้ เรื่องการทำสัญญาความมั่นคงเนี่ย ผมเห็นข่าวนี้จาก มอสโกไทม์ก่อนครับ ผมว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้เลยเนี่ย จะออกกฎหมายให้นักท่องเที่ยวดังนั้นคนไทยต่อไปนี้ถ้าเขาออกกฎหมายนี้ มาใช้ซึ่งเขาออกได้อยู่แล้วนะครับ คนไทยจะไปเที่ยว รัสเซียนี่ต้องเซ็นชื่อก่อนครับ อาจจะต้องเซ็นในภาษาไทยหรือภาษารัสเซียไม่รู้เนี่ยนะต้องเซ็นชื่อก่อน ผมเห็นข่าวขึ้นมาจากมอสโกไทม์ ผมก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะมันจะใช่เหรอมอสโกไทม์บอกว่ารัฐมนตรีมหาดไทยรัสเซีย เตรียมการที่จะให้ชาวต่างชาติทุกคน ต้องเซ็นข้อตกลงความซื่อสัตย์และความจงรักภักดี พออ่านข่าวอย่างนี้เราก็ชักไม่แน่ใจเพราะเดี๋ยวนี้มันโฆษณาชวนเชื่อกันนี่ครับ ในสงครามเนี่ยรัสเซียก็จะตีโจมตีอเมริกาโจมตี ยูเครนยูเครนก็จะออกโฆษณาชวนเชื่อโจมตีรัสเซีย ผมก็เลย ไปดูหนังสือพิมพ์เรามารู้จักหนังสือพิมพ์มอสโกไทม์หน่อย หนังสือพิมพ์มอสโกไทม์ สำนักข่าวนี้เป็นสำนักข่าว คล้ายๆ เอ่อเอ่อ คล้ายๆประชาไทยเราเนี่ยครับ คล้ายๆประชาไทยเรา นะครับ ข้อมูลมอสโกไทม์นี่เป็นหนังสือพิมพ์ ออนไลน์อิสระ เป็นภาษาอังกฤษและภาษารัสเซียครับ <coughs> มีการตีพิมพ์ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึงปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแล้วก็แจกจ่ายไปทั่วไปหมด ตอนแรกก็อยู่ที่รัสเซียครับแต่ตอนหลังพอเจอปัญหาหนักๆเข้า ต้องย้ายออกไปอยู่ที่ เอ่อรู้สึกจะไปอยู่ที่ เอ่อ ประเทศนอกแล้ว นะครับแต่ยังตีพิมพ์อยู่ ได้ย้ายไปอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมครับประเทศเนเธอร์แลนด์ ยังตีพิมพ์อยู่ พอผมเห็นข่าวนี้ แน่นอนครับต้องเช็คข่าว ขอทานโทษ <coughs> ต้องเช็คข่าวจากสำนักข่าวต่างๆว่าใช่หรือไม่ใช่ ปรากฏว่า เอาเข้าจริงๆใช่ครับ ดูจากข่าวรอยเตอร์ครับ ทุกสำนักข่าวลงเหมือนกันหมดแสดงว่าของจริง อีกไม่นานนักท่องเที่ยวบริษัททัวร์ ประเทศไทย เอาบาวที่จะพาคนไปเที่ยวรัสเซียก็คงจะต้องเจอข้อหาเอ้ยต้องต้องเจอเรื่องนี้มาดูรายละเอียดหน่อยครับว่าเขาเล่นกันยังไง รอยเตอร์บอกว่ารัสเซียกำลังเตรียมสัญญาความซื่อสัตย์และจงรักภักดีให้กับชาวต่างชาติเซ็นครับ บูมเบิร์ก พาดหัวบอกว่ารัสเซียต้องการให้นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมด เซ็นสัญญาความซื่อสัตย์และจงรักภักดีกับระบบปกครองเผด็จการที่ แหมบูมเบิร์กนี่เอาเอาเต็มที่เลยนะ กับระบบปกครองเผด็จการที่ชั่วร้ายของตนทั้งนี้ รัฐมนตรีมหาดไทยกำลังเตรียมร่างกฎหมายห้ามการวิพากษ์วิจารณ์ นี่ เขาอ้างอิงจากสำนักข่าวทาสเลยนะ เอาทีนี้มันหนักหนักกว่าเดิมเลยสิคนนี้ เป็นสำนักข่าวทางการของรัสเซียเลย เคมลินเตรียมผ่านร่างกฎหมาย ออกมาก่อนหน้าการเลือกตั้งประธานาธิบดีเดือนมีนาคมปีหน้าครับ แสดงว่าจะมีการเลือกอีกแล้วของปูตินเนี่ยนะฮะ อัลจาซีรา รัสเซียกำหนดให้ชาวต่างชาติทุกคนต้องเซ็นสัญญาความซื่อสัตย์จงรักภักดี The Guardian ชาวต่างชาติคนที่จะเดินทางไปรัสเซีย จะถูกบังคับให้เซ็นคำมั่นสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ และจงรักภักดี โดยรัฐมนตรีมหาดไทยได้เตรียมร่างกฎหมายห้ามการวิพากษ์วิจารณ์ประเทศรัสเซีย และนโยบายต่างประเทศไว้แล้ว เอแม่ พูดง่ายๆว่านักท่องเที่ยว คนไทยก็ดีหรือชาวต่างประเทศไปไปวิจารณ์รัสเซียเสียหายไม่ได้ในประเทศรัสเซียไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ อันนี้มาดูเคียฟ เคียฟนี่ เป็นข่าวของ ยูเครนอยู่แล้วนะครับ เคียฟอินดิเพนเดนต์ รัฐมนตรีมหาดไทยรัสเซียเตรียมร่างกฎหมายให้ชาวต่างชาติทุกคนเดินทางเข้ารัสเซีย ต้องเซ็นข้อตกลงความซื่อสัตย์และความจงรักภักดี เนื้อความ เป็นเขาอ้างจากสำนักข่าวทัสกันทั้งหมดนะครับ สำนักข่าวทัสของรัสเซียรายงาน เมื่อวันพุธที่ยี่สิบเก้า เดือนที่แล้วเนี่ยครับเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ว่า รัสเซียกำลังเตรียมออกกฎหมาย ที่เรียกว่าข้อตกลงความภักดี แล้ว เนื้อความก็คงจะเกี่ยวกับเรื่อง อ้างอิง เกี่ยวกับเรื่องยูเครนเขาบอกว่า ร่างกฎหมายระบุว่าชาวต่างชาติ จะถูกห้ามไม่ให้ พูดหรือแสดงออกบิดเบือนความจริงทางประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับความสำเร็จของประชาชนโซเวียต ในการปกป้องปิตุภูมิและการมีส่วนร่วมเพื่อชัยชนะเหนือลัทธิฟาสซิสต์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เอเราเราเป็นนักท่องเที่ยวนี่เราจะไปพูดอ่ะ ก็ไม่มีความรู้อยู่แล้ว แต่ไม่แน่ อาจจะมีคนต่างชาติ ในยุโรป อาจจะมีความเห็นไม่ตรงกัน กับรัสเซียว่าสงครามรัสเซียที่บอกว่าชนะในสงครามโลกครั้งที่สองชนะฟาสซิสต์นั้น อาจจะมองว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ชัยชนะจริงหรืออะไรแล้วแต่นะครับนี่ห้ามพูดพูดไม่ได้เลย ชัยชนะของโซเวียต ในอดีต ที่มีต่อนาซี ภายใต้การนำของโจเซฟสตาลิน อ่านี่แหละครับเข้าใจแล้วผู้นำสูงสุดของอดีตโซเวียตได้รับการเปรียบเทียบกับการผนวกไครเมีย ของรัสเซียโดยตลอดโดยปูติน ใช้ช่วงเวลาประวัติศาสตร์ดังกล่าวเป็นเครื่องมือ ที่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้กับ ชาติตะวันตกและค่านิยมแบบเสรีนิยม วิจารณ์ สตาลิน ก็จะไม่ได้ กลายเป็นเดี๋ยวนี้สตาลินถูกยกขึ้นเป็นวีรบุรุษ ในตอนหลังจากที่สตาลินเสียชีวิต ช่วงนั้นก็มีการคอมเมนต์สตาลินมากนะครับโดยเลขาธิการพรรคคนใหม่ คุชชอฟเนี่ย ตอนหลังๆก็มีการวิจารณ์เยอะไม่มีกฎหมายว่าอะไร วันนี้ไม่ได้แล้วเพราะสตาลินนี่เป็นคนรวมประเทศเป็น เป็นฮีโร่สมัยสหภาพโซเวียตทั้งทั้งที่วันนี้ รัสเซียไม่ได้เป็นสหภาพโซเวียตแล้วนี่ครับ พูดถึงประวัติศาสตร์ไง ว่าจริงๆคล้ายๆประเทศไทยนะครับ การพูดถึงประวัติศาสตร์ ที่แต่งเรื่องประวัติศาสตร์ขึ้น แล้วเราจะไปวิจารณ์ หรือใครแสดงความเห็นก็ไม่ได้ อันนี้ใช้บังคับกับคนต่างประเทศด้วย นักวิชาการในรัสเซียวิพากษ์วิจารณ์ การปกครองของปูตินว่าดำเนินมีการ ดำเนินคดีกับประชาชนจำนวนมาก ถูกตาหน้าว่า คนที่ถูกดำเนินคดีถูกตาหน้าว่าเป็นตัวแทนจากต่างประเทศ อ่าป้องกันป้องกันคนเดินทางเข้าไป แล้วไม่ใช่คนรัสเซียเอง ดังนั้นวันนี้อเมริกาเข้าไปวิจารณ์ที่รัสเซีย ก็อาจจะผิดกฎหมายรัสเซียตามนี้ได้นะครับเอาละ การเลือกตั้งประธานาธิบดี รัสเซียปีหน้า สองห้าหกเจ็ดกำลังใกล้เข้ามาปูตินได้ ได้เปรียบเทียบสงครามดังกล่าวว่าเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ ดำรงอยู่ สู้กับชาติตะวันตกและเขาจะปกป้องอารยธรรมศักดิ์สิทธิ์ ของรัสเซีย จากความเสื่อมโทรมของชาติตะวันตก เอฟังคุณคุณครับ คือมองว่า ประชาธิปไตยแบบตะวันตกนี่นำมานำความเสื่อมโทรมมาให้ คล้ายๆบางคนในประเทศไทยนะ ตามรายงานข่าวทาสภายใต้กฎหมายดังกล่าวชาวต่างชาติจะต้องยึดมั่นและปฏิบัติตามค่านิยม ครอบครัวแบบดั้งเดิมโอ้โห สถาบันการแต่งงาน เรื่องการแต่งงานแบบแบบดั้งเดิมในรัสเซียก็จะต้องถูกคุ้มครองด้วย นะครับและความสัมพันธ์ทางเพศแบบดั้งเดิมเอาอีกห้าม ห้ามรักเสรีพักรักร่วมเพศไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ ทั้งนี้รัสเซียภายใต้การนำของปูตินได้ยกคุณค่าทางศีลธรรมและสถาบันครอบครัว ที่เป็นมีลักษณะเป็นรัสเซีย ขึ้นมา อย่างนี้ผมว่า จะกระทบไปหมดแล้วจะกระทบไปหมดมันกินความกว้างเหลือเกินนะครับ ตรงนี้เองที่เราจะเห็นว่าเอ๊ะมันมีความแปลก ผมเลยนึกถึงเรื่องยุคหนึ่ง บุคคลสำคัญคนหนึ่ง ที่พยายามที่จะ พูดถึงเรื่อง ประวัติศาสตร์ไทย คุณค่าของไทย แล้วรัฐบาลก็พยายามจะเดินตามคนคนนี้ที่พูด ว่า ใครที่มีการ พูดจาหมิ่นประวัติศาสตร์อะไรต่างๆเป็นความผิดหมด เช่น พูดถึงรัชกาลที่สี่ก็เจอหนึ่งหนึ่งสอง แม้กระทั่งพูดถึงประวัติศาสตร์ยกตัวอย่างว่า บอกว่าพระแก้วมรกตเป็นของลาว ไทยไปตีเอามาก็สงสัยเจอคดีนี้เหมือนกัน นี่คือลักษณะคำพูด ของบุคคลคนหนึ่งที่พูด ใช้คำพูดว่าต้องซื่อสัตย์ และทดแทนบุญคุณแผ่นดิน คนคนนี้เป็นคนพยายามวางมาตร มาตรการเรื่องนี้ขึ้นมา เพียงแต่ไม่ได้ออกเป็นกฎหมายครับเรามีแต่กฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง ปูตินไม่มีกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองที่ปกป้องตัวเอง จากการวิจารณ์ แต่มีหนึ่งหนึ่งสองภาคพิเศษคล้ายๆพลเอกเปรมครับ พลเอกเปรมลั่นบอกว่าบ้านเมืองต้องศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครยึดครองได้เชื่อพระสยามสาปแช่งคนทรยศ ต้องทดแทนบุญคุณแผ่นดิน อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับส่วนหนึ่ง ที่ผมเห็นแล้วก็ไปค้นมาได้ว่าเออ คล้ายๆความคิดของปูตินวันนี้เหมือนกับว่า ก๊อปความคิดของ พลเอกเปรมไปออกกฎหมาย นี่ขนาดปูตินไม่ใช่ ไม่ได้ถูกขนานนามว่าเป็นลูกเลี้ยงนะถ้ามินออนไลน์ทำยังว่าเออเอาความคิด ของพลเอกเปรมไป ดังนั้นเรื่องนี้ จึงเป็นเรื่องที่แปลกครับ แปลกที่ไปบังคับใช้กับคนนอกประเทศ และแปลกที่เขียนกฎหมายขึ้นมาเพื่อคุ้มครองประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลยห้ามวิจารณ์ อันนี้แหละครับผมว่ามันคล้ายคล้ายๆเมืองไทย <laughs> อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันครับ ผมไม่มั่นใจว่าเอ๊ะข่าวนี้เป็นไปได้หรือวะ ข่าวมันแวบขึ้นมาเหมือนกันครับ คือผม ผมมี เป็นสมาชิกเนี่ยนะครับใน Google เนี่ยมันจะถ้าเราเป็นสมาชิกมันจะติ้งขึ้นมา ผมเห็นข่าวนี้ก่อนครับ คือกล่าวเรื่องการการวางยาพิษ แต่ไม่ใช่วางยาพิษเอ่อ เชเลนสกี้นะ แต่เป็นการวางยาพิษภรรยา ของ หัวหน้า หน่วยสืบราชการลับ ของ ยูเครนครับ ซี เอ็น เอ็น ลงข่าวบอกว่า เป็นการล้างแค้นเรื่องส่วนตัวโดยปูติน กระทำกับภรรยาของหัวหน้าหน่วยสายลับยูเครน ที่ถูกลอบวางยาพิษ ผมก็เช็คข่าวนี้ว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าวะเพราะในประเทศไทยไม่เห็นนะครับข่าวนี้ เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องการโฆษณาชวนเชื่อ ปรากฏสำนักข่าวใหญ่ๆ เริ่มต้นจาก ซี เอ็น เอ็น นะครับ แล้วก็เริ่มต้นแล้วก็มา นิวยอร์กไทม์ครับ ภรรยาของหัวหน้าหน่วยสายลับยูเครนถูกลอบวางยาพิษ เดอะการ์เดียนภรรยาของหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับยูเครน หลังจากถูกวางยาพิษเริ่มฟื้นตัว แล้วนะฮะ เอ็น บี ซี ภรรยาของหัวหน้าหน่วยสายลับยูเครนอยู่ระหว่างพักรักษาตัวภายหลังจากสันนิษฐานว่า ถูกลอบวางยาพิษด้วยสารโลหะหนัก บี บี ซี ครับ ภรรยาของหัวหน้าหน่วย สืบราชการลับยูเครนถูกลอบวางยาพิษ สำนักข่าวที่เคียฟแถลงเลยนะครับรัฐบาล เอ่อของยูเครนแถลงเลย เอ พี ภรรยาของหัวหน้าหน่วยสายลับ เหมือนกันหมดเลยครับลงข่าวเหมือนกันหมด ที่ยุโรปก็เหมือนกันครับฟรานซ์ ยี่สิบสี่ อัลจาซีราเช่นเดียวกัน ดังนั้นเรื่องนี้จึง น่าสนใจว่า มันไม่ อาจจะเป็นการโฆษณาชวนเชื่อก็ได้ แต่ว่ามันมีหลายสำนักข่าวลง แล้วก็บังเอิญรัสเซียนี่ มีมีประวัติศาสตร์ไม่ใช่ประวัติศาสตร์ยาวนะมีประวัติ ประวัติในระยะใกล้ๆสมัยปูตินนะครับ ได้มีการวางยาพิษลอบสังหาร คู่แข่งหรือฝ่ายตรงข้าม หรืออริกับที่เป็นอริกับปูตินครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาส เอาสำนักข่าวมอสโกไทม์มาแปลให้ท่านฟัง โดยละเอียดเลยนะครับ มอสโกไทม์ ยูเครนสงสัยว่า รัสเซียจะวางยาพิษภริยาของหัวหน้า หน่วยสืบราชการลับของยูเครน โดยมีการแถลงเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่า สงสัย รัสเซียจะวางยาพิษ การวางยาพิษหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับของยูเครนนั้น เป็นเป้าหมายสำคัญ ที่จะสังหารผู้นำของยูเครน ในระดับนำของยูเครน สตรีคนนี้ที่ป่วยเนี่ยที่เป็นหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับตามภาพที่ท่านเห็นนี่นะครับ ชื่อนางมาเรีย บุตดาโนวา คนนี้ครับ มาเรียบุตดาโนวา เป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรีกรุงเคียฟ แสดงว่าเธอก็เป็นคนมีความรู้นะเป็นที่ปรึกษานายก ได้ถูกหามส่งโรงพยาบาลหลังจากมีอาการทรุดหนัก เอ่อโดยเป็นการรายงานสื่อ จากบาเบลนิวเอานี้ต้องบอกครับ บาเบลนิวนี่เขาออกข่าวนี้ แล้วสำนักข่าวต่างๆเชื่อกัน ก็เลยตีข่าวนี้กันยกใหญ่ ส่วนจะจริงไม่จริงนี่อีกเรื่องนะฮะ นี่เราเราเอาข่าวแปลกมาให้ท่านดู หน่วยสืบราชการลับของยูเครนได้สรุป แล้วว่ารัสเซียมีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางยาพิษครั้งนี้ นี่เป็นคำแถลงของนายอังเดรียยูโซฟโฆษกหน่วยสืบราชการลับ ของยูเครนกับผู้สื่อข่าว เอ เอฟ พี มันมีการแถลงข่าวของของยูเครนด้วยนะครับ เป้าหมายคือภรรยาเพราะการเข้าถึงตัวผู้บัญชาการ หัวหน้าหน่วยสืบราชการลับโดยตรงนั้นทำได้ยากมาก ยังไม่มีการแถลงใดๆจากฝ่ายรัสเซีย ทั้งนี้ สารพิษที่พบเป็นสารประหลอดกับสารหนูในปริมาณเข้มข้น แหล่งข่าว ที่เขาไม่เปิดเผยชื่อคล้ายๆคล้ายๆเมืองไทยกันนะ แหล่งข่าวรายงาน แหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยชื่อบอกกับสื่อบาเบลว่าทางเคียฟจะเปิดการสอบสวนเรื่องนี้เร็วๆนี้ เขาเรียกว่าเป็นการพยายามฆาตกรรมโดยจงใจแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยใน เอ เอฟ พี เอ เอฟ พี ก็อ้างเหมือนกัน แต่ไม่เปิดเผยชื่อที่คนบอกข่าวนี่นะ บอกข่าวว่า สื่อบาเบล ข่าวของสื่อบาเบลนั้นถูกต้องแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดทั้งนี้สารพิษที่พบไม่ใช่สารที่พบ บ่อยนักในวงการทหาร เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ายาพิษได้ผสมอยู่ในอาหารที่เธอรับประทานเข้าไปทั้งนี้รัสเซียเคยถูกกล่าวหาว่า ใช้ยาพิษ สังหารฝ่ายตรงข้ามมาก่อนแล้วในอดีตหลายราย เมื่อปี สองพันสิบแปด เซอร์ไก สกิเปิล คนนี้อีกคนหนึ่งในเซอร์ไกเนี่ยที่ถูกวางยา เมื่อปี สองพันสิบแปด อดีตเจ้าหน้าที่หน่วยสืบราชการลับของรัสเซียเอง ที่แปรพักไปเข้ากับฝ่ายตะวันตกก็ถูกวางยาพิษพร้อมกับลูกสาวและเสียชีวิตทั้งคู่ที่กรุงลอนดอน การลอบสังหารฝ่ายตรงข้ามเริ่มกลับมาร้อนแรงอีกครั้งเมื่อรัสเซียบุกยูเครน แบบเต็มรูปเฉพาะ บูรานอฟเองก็ถูก ก็โดนลอบสังหารมาไม่ต่ำกว่าสิบครั้ง เพราะความสามารถของหน่วยรบของเขามีสูงมาก หน่วยของเขาคือคนที่เข้าไปทำการก่อวินาศกรรมหลายครั้งหลายหนในแนวหน้าและบางครั้ง แนว เอ่อ บางครั้งแนวรบในฝั่งรัสเซียด้วย ได้สร้างความเสียหายให้แก่ ฝ่ายรัสเซียเป็นจำนวนมากนี่เขาอ้างอีกอีกคนหนึ่งว่า คนที่ถูกลอบสังหารมากกว่าสิบครั้ง นะครับชื่อนายบูดานอฟนี่แหละ ผลงานเด่นๆที่รัสเซียกล่าวว่าหน่วยรบหน่วยนี้ได้เข้าไปทำการวินาศกรรม ก็คือการไปวางวินาศกรรมสะพาน จำได้นะครับ สะพานที่เชื่อมท่าเรือ ในของรัสเซียในไครเมียครับ ที่เกิดไฟไหม้ตอนนั้นนะฮะ เขาก็ว่ามีจากหน่วยนี้ที่ถูกลอบสังหารเนี่ย นายบูดานอฟ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่นักรบหัวเห็ดของฝ่ายยูเครนและเป็นสามีของ เอ่อคนที่ถูกวางยาเนี่ย นายบูดานอฟบอกว่าภรรยาของเขาย้ายมาอาศัยอยู่ในออฟฟิศเดียวกันแล้ว ตั้งแต่เกิดสงครามรบกับรัสเซียและแทบจะไม่เคยออกไปไหนเลย นี่เป็น ปัญหาเรื่องความปลอดภัย จะเห็นนะครับว่านายบูบูดานอฟนี้ เอ่อ เป็น เป็นบุคคลหนึ่งที่ ถูกลอบสังหารแสดงให้เห็นว่าการต่อสู้กับรัสเซีย ในฝ่ายทหาร ของ ยูเครนนี่ วันนี้ วันนี้ยังแข็งแข็งแรงแต่ว่าจะแข็งสู้กับรัสเซียได้นานเท่าไหร่นี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ที่เราแปลกใจก็คือว่า ไม่มีการรัฐประหารใน ยูเครนครับ ที่จะได้จบเรื่องไม่มี และหลายคนเนี่ย ก็ ต่อสู้กันเต็มที่เลยต้องรัสเซียเลยต้องใช้วิธีการนี้อันนี้ก็เป็นข่าวสารอีกอันหนึ่งครับ ที่ข่าวสารที่ขาดหายไปในประเทศไทยผมเลยนำมาแสดงให้ท่านดู เพราะว่าตอนนี้ ข่าวยูเครนต่างๆเนี่ย ยังไม่จบสงคราม คงคล้ายๆมวยยกห้ามั้งมวยไทยยกห้าครับต่อยไปต่อยมาก็เริ่มกอดกันแล้วนัวเนียเปาะแปะเปาะแปะจะหมดแรง หมดแรงแล้วครับแต่ว่าไม่ยอมแพ้กันกลัวจะเสียคะแนนก็ใครเคยดูมวยไทยก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ตอนตอนตอนยกท้ายๆแล้วเริ่มกอดกันแล้วเพราะหมดแรงทั้งคู่